ท่านประธานที่เคารพกระผมณัฐวุฒิกองจันดีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรชาวบ้านเลือกมาจังหวัดหนองบัวลำภูเขต3พรรคเพื่อไทยขอหารือถึงปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนดังต่อไปนี้ครับเรื่องที่1ครับสืบเนื่องจากนายพลวัฒน์บุตรวงศ์ประชาชนในจังหวัดหนองบัวลำภูได้เสียชีวิตจากการติดเชื้อโรคโควิด 2019 ในโรงพยาบาลสถานกักตัวของทางรัฐบาลแต่ก็ยังไม่มีหน่วยงานไหนเข้าให้การช่วยเหลือเลยครับกระผมจึงอยากจะขอฝากไปยังทางรัฐบาลหน่วยงานที่เกี่ยวข้ององค์กรการกุศลได้โปรดช่วยเหลือให้การเยียวยากับครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วยนะครับโดยเฉพาะท่านนายกท่านสั่งการเร่งด่วนด้วยนะจ๊ะ เรื่องที่2ครับเนื่องจากเกษตรกรผู้เลี้ยงโคกระบือในจังหวัดหนองบัวลำภูได้รับความเดือดร้อนจากการแพร่ระบาดของโรคลัมปีสกิน เพราะขาดแคลนเวชภัณฑ์ในการป้องกันเวชภัณฑ์ในการรักษาไม่มีเงินเพียงพอที่จะไปซื้อยาป้องกันยารักษาผมจึงอยากจะขอฝากไปยังกระทรวงการเกษตรกรมปศุสัตว์ได้โปรดจัดสรรเวชภัณฑ์ในการป้องกันในการรักษาหรือจ่ายเงินชดเชยเยียวยาให้กับเกษตรกรในจังหวัดหนองบัวลำภูด้วยครับ เรื่องที่3ครับขอให้ พิจารณาจัดตั้งสาขาธนาคารกรุงไทยประจำอำเภอสุวรรณคูหาครับ เนื่องจากประชาชนในอำเภอสุวรรณคูหามากกว่า 40,000 ชีวิตได้รับความเดือดร้อนเพราะต้องเดินทางไกลไป รับบริการจากธนาคารกรุงไทยในสาขาอำเภออื่นในจังหวัดอื่น โดยเฉพาะผู้สูงอายุครับต้องตื่นตั้งแต่เช้ามืด เพื่อ เดินทางไปลงทะเบียนรับ สิทธิสวัสดิการตามโครงการของทางภาครัฐซึ่งถือว่าเป็นความเดือดร้อนอย่างมากครับกระผมจึงอยากจะขอฝากไปยังกระทรวงการคลังได้โปรดพิจารณา จัดตั้งสาขาธนาคารกรุงไทยประจำอำเภอสุวรรณคูหาจังหวัดหนองบัวลำภูเพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนด้วยครับขอบคุณครับ
ครับ